ในทุกยุคทุกสมัยมนุษย์ต่างเฝ้าตั้งคำถามกับอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป และปี 2568 นี้ก็ถูกกล่าวขานว่า จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คำทำนายลับของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระเกจิผู้มีชื่อเสียงด้านญาณบารมีได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมเตือนให้ผู้คนทั้งหลายเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติเคราะห์กรรมที่สะสมมานานหรือแม้กระทั่งโอกาสครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนให้ก้าวสู่หนทางใหม่ หลวงปู่ศิลาไม่เคยพูดสิ่งใดโดยไร้เหตุผลทุกคำของท่านเป็นเสมือนสัญญาณจากกฎแห่งกรรมที่กำลังจะคลี่คลายคำทำนายนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้หวาดกลัวแต่เพื่อปลุกให้มนุษย์ตื่นขึ้นหันมาสร้างบุญรักษาศีล และเตรียมใจรับมือกับสิ่งลึกลับที่กำลังจะมาถึงในปลายปีนี้ แล้วคุณหลับพร้อมหรือยังที่จะเปิดใจรับฟังคำทำนายลับครั้งสำคัญนี้ เพราะมันอาจเปลี่ยนความเชื่อความคิดและเส้นทางชีวิตของคุณไปตลอดกาลอย่ากระพริบตาเพราะสิ่งที่จะได้ยินต่อไปอาจเป็นคำเตือนที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ปลายปีนี้หลวงปู่ศิลาได้เอ่ยปากทำนายว่าจะมีสิ่งลึกลับยิ่งใหญ่เกิดขึ้นพลังงานบางอย่างจะเคลื่อนไหวประหนึ่งว่าประตูแห่งชะตากำลังถูกเปิดออกผู้ที่มีบุญเก่าบุญใหม่ หรือแม้แต่กรรมหนักก็จะได้ชำระและได้รับผลของสิ่งที่ตนเคยทำไว้คุณพร้อมหรือยังที่จะยืนหยัดต่อหน้ากรรมที่ตามมาทันหรือคุณพร้อมที่จะเปิดใจรับโชคลาภและวาสนาที่จะไหลเข้ามาดุจสายน้ำ เพียงคำทำนายนี้จะพาคุณเข้าสู่ความจริงอันยิ่งใหญ่ ทำให้ตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญทุกอย่างล้วนถูกกำหนดไว้ด้วยพลังแห่งบุญและกรรมหลวงปู่ศิลาเคยทำนายไว้หลายครั้งและทุกครั้งก็เป็นจริงจนผู้คนทั้งแผ่นดินสั่นสะเทือน จงอย่าได้คิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าขานธรรมดาแต่จงตั้งใจฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเพราะนี่อาจเป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากความทุกข์สู่ความสุขจากความมืดมนสู่แสงสว่างจากคนธรรมดาสู่ผู้มีบุญวาสนาอันยิ่งใหญ่ เมื่อสิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้มาถึงคุณจะเป็นหนึ่งในผู้ที่พร้อมรับมือหรือผู้ที่จะปล่อยชะตากรรมกลืนกิน คำตอบอยู่ที่ตัวคุณเองแต่หลวงปู่ศิลาได้บอกไว้แล้วว่าทุกคนจะต้องเผชิญมันอย่างแน่นอนสิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เพียงคำเล่าลือแต่มันคือเสียงแห่งโชคชะตาเสียงแห่งความจริงที่ถูกเก็บงำ จากสายตาผู้คนและในวันนี้คุณได้รับรู้โดยตรง หลวงปู่ศิลาผู้มีญาณบารมีคำพูดของท่านเปี่ยม ด้วยพลังเหนือโลกได้กล่าวชัดเจนว่าปลายปีนี้ไม่ใช่เพียงปลายปีธรรมดาแต่มันคือประตูแห่งกรรมที่จะถูกเปิดออกลองย้อนคิดดูเถิดชีวิตที่ผ่านมาคุณได้ทำสิ่งใดไว้บ้างคุณสร้างบุญมากเพียงใดหรือเผลอทำบาปโดยไม่รู้ตัว ทุกหยดน้ำที่ตักลงแผ่นดินทุกถ้อยคำที่เอ่ยออกมาทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อยไม่มีสิ่งใดหายไปปลายปีนี้จะเปิดบัญชีแห่งชะตาใครทำชั่วจะไม่อาจหลีกหนีเงาแห่งกรรมเสียงของหลวงปู่ดังสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจกล่าวว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการชำระบุญจะส่งผลแรงกรรมจะไล่ทันเร็วผู้ใดไม่สร้างบุญไว้จะพบกับบทเรียนที่ไม่อาจลืม คุณสัมผัสได้หรือไม่ถึงความสั่นสะเทือนภายในใจความกลัวเบาๆที่เริ่มก้องขึ้น เพราะจิตวิญญาณของคุณกำลังตอบสนองต่อพลังคำสอนนี้หลวงปู่ยังเล่าถึงสัญญาณที่กำลังจะปรากฏแผ่นดิน จะส่งเสียงเตือนธรรมชาติ จะสะท้อนความไม่สมดุล จะมีคนล้มคนเจ็บคนร่ำรวยฉับพลัน และจะมีผู้สูญเสียจนหมดสิ้นดุจฟ้าผ่าลงกลางใจ โดยไม่ทันตั้งตัว คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญสิ่งนี้คุณมั่นใจหรือว่าบุญที่คุณทำมาจะคุ้มครองได้อย่าลืมว่าหลวงปู่ศิลาทำนายแม่นเสมอ และทุกครั้งก็เป็นจริง ผู้ที่ศรัทธาจะรอดผู้ที่หัวเราะเยาะจะล้มนี่ไม่ใช่คำขู่แต่มันคือกฎแห่งจักรวาล เมื่อเวลานั้นมาถึงผู้ที่เปิดใจและศรัทธาจะได้รับการปกป้องแต่ผู้ที่ปิดใจไม่ฟังไม่ศรัทธาจะถูกคืนพลังแห่งกรรมกวาดล้างคุณจะเลือกเส้นทางใดจะปล่อยให้คำเตือนนี้ผ่านหูไปหรือจะจดจำไว้เป็นเข็มทิศแห่งชีวิตหลวงปู่ศิลาบอกไว้ว่าผู้ที่ได้ยินคำนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะชะตากำหนดให้ได้ยินเพื่อให้เลือกว่าจะเปลี่ยนแปลงตนเองหรือปล่อยตนเองสู่หายนะแล้วคุณล่ะจะเลือกแบบไหนโชคชะตาเรียกหาคุณอยู่คุณจะนิ่งเฉยได้จริงหรือคุณจะก้าวตามคำทำนายเพื่อรอดพ้นจากสิ่งลึกลับที่กำลังจะมาถึง อย่าลืมว่าทุกคำที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ไม่ใช่เพียงคำพูดของใครก็ได้แต่มันคือเสียงแห่งพลังบารมีที่สืบทอดมาจากหลวงปู่ศิลาพระเกจิผู้ไม่เคยพลาดในการทำนายตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาทุกครั้งที่ท่านเปิดคำทำนายผู้คนต่างขนลุกเพราะมันเป็นจริงเสมอและครั้งนี้ปลายปีนี้จะเป็นคำทำนายที่สั่นสะเทือนทั้งแผ่นดิน คุณลองมองรอบตัวสิ่งที่เคยมั่นคงกำลังสั่นคลอนสิ่งที่คิดว่าจะอยู่อย่างยั่งยืนกลับเริ่มพังทลายทีละน้อยนี่คือสัญญาณที่จักรวาลส่งมานี่คือเสียงเตือนที่ซ่อนอยู่ในความเงียบหลวงปู่ศิลาบอกไว้ว่าเมื่อปลายปีนี้มาถึงฟ้าจะเปิดบัญชีกรรมจะถูกสสางคนที่ซ่อนบาปจะไม่สามารถหลบหนีคนที่สร้างบุญไว้จะได้รับผลเกินคาด คุณเคยถามตัวเองหรือไม่ว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาคุณได้ทำอะไรเพื่อเก็บเกี่ยวบุญบารมีบ้างหรือคุณใช้ชีวิตไปวันๆปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงพาคุณให้จมอยู่ในความมืดเพราะเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆคุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัวกรรมจะวิ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วบุญจะผลักดันคุณขึ้นสู่จุดสูงสุดทั้งหมดขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณสะสมมา และสิ่งลึกลับที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับแผ่นดิน จะมีคนร่ำรวยฉับพลันจะมีคนล้มละลายโดยไม่ทันตั้งตัวจะมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์และก็จะมีครอบครัวที่แตกสลายทุกอย่างจะเคลื่อนไปตามแรงแห่งบุญและกรรม คุณอยากอยู่ในฝั่งไหนคุณอยากเป็นผู้รอดหรือเป็นผู้ที่พังคุณกล้าที่จะนิ่งเฉย โดยไม่ทำอะไรเลยหรือ หลวงปู่ศิลาย้ำไว้เสมอว่าผู้ที่มีหูได้ฟังคือผู้ที่ถูกเลือกแล้วคุณไม่ได้เจอถ้อยคำเหล่านี้เพราะความบังเอิญแต่พระชะตากำหนดให้คุณต้องได้ยินคำเตือนเพื่อเปลี่ยนชีวิตก่อนที่มันจะสายเกินไป คุณรู้สึกหรือไม่ว่าหัวใจของคุณเต้นแรงขึ้นความเงียบในใจถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบนั่นคือเสียงแห่งวิญญาณของคุณเองที่กำลังตอบสนองต่อความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมชาติแต่มันคือการเปิดประตูกรรมคือการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมทั้งพลังงานดีและพลังงานร้ายจะประจันหน้ากันบนเส้นทางแห่งชะตา คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับคลื่นพลังงานนั้นบางคนจะได้รับโชคก้อนใหญ่ เหมือนฟ้าประทานเงินทองจะหลั่งไหลงานจะเปิดกว้างเหมือนประตูทองคำเพราะบุญที่เขาสร้างไว้กำลังส่งผลแต่ในขณะเดียวกันบางคนจะถูกเงามืดกลืนกินทรัพย์สินที่มีจะสูญสิ้นมิตรแท้จะกลายเป็นศัตรูสุขภาพจะทรุดโทรมโดยไม่คาดคิด ทั้งหมดนี้คือผลแห่งการกระทำที่ไม่อาจปฏิเสธได้เลยคุณกลัวหรือไม่ที่จะได้ยินสิ่งเหล่านี้ความกลัวนั้น ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะมันคือสัญญาณเตือนให้คุณลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปและนี่คือสิ่งที่หลวงปู่ศิลาต้องการให้คุณรู้ว่าทุกคนยังมีโอกาสทุกคนยังสามารถสร้างบุญเพื่อคุ้มกันตัวเองแม้เพียงการคิดดีพูดดีทำดีก็สามารถเป็นเกราะป้องกันชะตาได้ คุณเชื่อหรือยังคุณศรัทธาหรือยังเพราะคำทำนายนี้จะไม่รอคุณเวลาเดินไปอย่างรวดเร็วและเมื่อถึงปลายปีสิ่งลึกลับที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คุณอยากจะเป็นผู้ที่รอดพ้นหรือผู้ที่ถูกซัดสาดจนพังทลายจงตอบคำถามนี้ในใจของคุณเองเพราะไม่มีใครตอบแทนได้ไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากบุญที่คุณสร้างและศรัทธาที่คุณมี คนที่กำลังนั่งฟังอยู่อาจมีความกลัวอาจมีความหวั่นไหวเมื่อได้ยินคำทำนายอันหนักหน่วงที่หลวงปู่ศิลาได้กล่าวแต่ จงจำไว้ว่าความกลัวไม่ใช่จุดจบของชีวิต หากแต่ความกลัวคือสัญญาณเตือนที่จักรวาลและกฎแห่งกรรมมอบให้เพื่อให้เราได้ตื่นรู้และมีโอกาสแก้ไขหลวงปู่ศิลาไม่เคยปรารถนาให้ใครต้องจมอยู่กับความหวาดหวั่น ท่านไม่เคยต้องการให้ใครสิ้นหวังทุกคำเตือนของท่านเปรียบเสมือนแสงไฟนำทางคอยบอกให้เรารู้ว่ายังมีหนทางยังมีทางออกยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเคราะห์กรรมให้กลายเป็นบุญบารมี แล้วคำถามคือเราจะทำอย่างไรจึงจะหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมที่กำลังคืบคลานเข้ามา เราจะทำอย่างไรไม่ให้ถูกซัดกระหน่ำโดยพายุแห่งวิบากกรรม คำตอบนั้นง่ายแต่ก็ลึกซึ้งมันไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่เพียงการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หากแต่มันคือการลงมือปฏิบัติการสร้างเหตุที่ถูกต้องเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องตามมา อันดับแรกคือการสร้างบุญกุศลอย่าประมาทคิดว่าบุญเล็กน้อยไม่สำคัญแม้เพียงใส่บาตรด้วยข้าวหนึ่งคำน้ำหนึ่งหยดหรือแม้แต่การยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่ลำบากก็สามารถเปลี่ยนพลังงานรอบตัวได้เพราะทุกบุญที่ทำเปรียบเสมือนเกราะป้องกันภัยและเมื่อถึงเวลาที่เคราะห์กรรมถาโถมเข้ามาบุญจะรับแรงแทนลดความรุนแรงเปลี่ยนหนัก ให้เป็นเบาและเปลี่ยนเบาให้หายไป ต่อมาคือการรักษาศีลคุณอาจสงสัยว่าทำไมศีลจึงสำคัญ ศีลเปรียบเสมือนเส้นทางที่ปกป้องใจเป็นเกราะที่ทำให้เราไม่สร้างเหตุร้ายซ้ำเติมตนเองลองคิดดูหากเราฆ่าสัตว์เราจะได้เวรหากเราลักทรัพย์เราจะได้กรรมหากเราพูดโกหกผลร้ายก็จะย้อนกลับมาหาเราแต่ถ้าเรารักษาศีลใจย่อมตั้งมั่นไม่ต้องหลบหนีเวรกรรมและมีกำลังป้องกันไม่ให้เคราะห์กรรมลากเราไปสู่ความมืด อีกหนึ่งหนทางสำคัญคือการเจริญภาวนาทำสมาธิคุณเคยรู้สึกหรือไม่ว่าใจที่วุ่นวายเปรียบเสมือนทะเลที่มีคลื่นซัดไม่หยุดเมื่อใจไม่หยุดเคราะห์เล็กน้อยก็จะกลายเป็นเคราะห์ใหญ่แต่เมื่อใจสงบดุจทะเลไร้คลื่นแม้พายุเคราะห์กรรมจะพัดมาเรายังคงมองเห็นความจริงได้อย่างชัดเจนและหาทางรอดได้ สมาธิคือแสงไฟในความมืดสมาธิคือกำแพงที่เคราะห์กรรมไม่อาจทะลักเข้ามาได้ง่าย เพราะเมื่อใจสงบเราจะไม่ตัดสินใจผิดพลาดไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความคิดลบ และไม่ซ้ำเติมตนเองด้วยการกระทำผิดซ้ำๆนี่คือหนทางที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าผู้ใดมีสมาธิผู้นั้นย่อมมีเกราะคุ้มกันภัย แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจที่ศรัทธาใจที่มั่นคงและใจที่พร้อมจะก้าวไปในเส้นทางแห่งบุญหลวงปู่ศิลามักสอนเสมอว่าผู้ใดมีศรัทธาผู้ใดมีความเพียรแม้เคราะห์หนักก็ไม่อาจกลืนกินได้ ดังนั้นหากคุณอยากรอดพ้นคุณต้องไม่เพียงแค่ฟังแต่ต้องเชื่อมั่นไม่เพียงแค่เชื่อแต่ต้องลงมือทำและไม่เพียงแค่ทำครั้งเดียวแต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง อย่ารอให้ถึงวันเคราะห์แล้วจึงเริ่มอย่ารอให้ชีวิตพังแล้ว ค่อยคิดแก้ไขเพราะทุกลมหายใจคือโอกาสในการสร้างทางรอดทุกเช้าที่ลืมตาตื่นคือประตูแห่งบุญที่เปิดออกให้คุณเลือกเดินหากคุณละเลยในวันนี้พรุ่งนี้อาจไม่เหลือโอกาสให้แก้ไข การหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมไม่ใช่เพียงการขอพรแต่คือการสร้างเหตุใหม่ เพื่อเปลี่ยนเส้นทางของผลลัพธ์ที่กำลังจะมาถึงคุณต้องถามตัวเองว่าวันนี้คุณได้ทำความดีแล้วหรือยังคุณได้มอบรอยยิ้มให้ใครแล้วหรือยังคุณได้ให้อภัยใครแล้วหรือยังและคุณได้หยุดสร้างกรรมใหม่แล้วหรือยัง หากคำตอบคือยังก็จงเริ่มต้นเสียแต่บัดนี้การให้อภัยคือการตัดวงจรแห่งกรรมเพราะทุกความโกรธคือไฟที่เผาใจเราเองทุกความ พยาบาทคือเชื้อเพลิงแห่งเคราะห์กรรมที่ใช้เผาผลาญชีวิตมนุษย์แต่เมื่อเรายอมปล่อยวางยอมให้อภัยไฟก็จะดับเชื้อเพลิง ก็จะหมดไปและเส้นทางแห่งความสงบจะปรากฏขึ้นในทันที คุณเห็นแล้วหรือไม่ว่าทางออกอยู่ตรงหน้า ไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวหากแต่ต้องกลับไปหาธรรมะกลับไปหาความดีและกลับไปหาการกระทำที่บริสุทธิ์เมื่อคุณทำเช่นนี้ได้อย่างต่อเนื่องกรรมที่ถูกทำนายว่าจะมาถึงจะเปลี่ยนเป็นโอกาสกรรมจะกลายเป็นบทเรียนและบทเรียนจะกลายเป็นบันได บันไดนี้เองจะพาคุณก้าวสู่ความสูงที่คุณไม่เคยแม้แต่จะคิดฝันหลวงปู่ศิลาไม่เคยทำนายเพื่อทำให้คนสิ้นหวังแต่เพื่อปลุกให้คนลุกขึ้นเพื่อบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์รอดพ้นจากทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนอนาคตของตนเองด้วยการสร้างบุญสร้างศรัทธาและเดินตามรอยแห่งธรรมะ แล้วคุณหลักพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมหรือยังที่จะเริ่มสร้างบุญตั้งแต่วันนี้ พร้อมหรือยังที่จะทำให้เคราะห์กรรมกลายเป็นศูนย์อย่าปล่อยให้คำทำนายนี้ผ่านไปโดยไร้ค่าจงใช้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวออกจากความมืดสู่ความสว่างแห่งธรรมะ เพราะหนทางที่คุณจะรอดพ้นไม่ได้อยู่ที่ใครไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาหากแต่อยู่ที่ตัวคุณเองและหากคุณมีศรัทธาปลายปีนี้ จากที่ใครหลายคนกลัวว่าเคราะห์จะมาอาจกลับกลายเป็นปลายปีที่ชีวิตคุณก้าวสู่ความรุ่งเรืองที่สุดเพราะบุญและกรรมจะกลายเป็นเกราะคุ้มครองให้คุณรอดพ้นจากภัยทั้งปวง สิ่งสำคัญที่ได้เรียนรู้จากเนื้อหานี้คือการเข้าใจว่าเคราะห์กรรมไม่ใช่สิ่งที่น่าหวาดกลัวหากเรามีสมาธิศรัทธาและความเพียรสมาธิเปรียบเสมือนเกราะคุ้มภัยที่ทำให้ใจมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อทุกข์และอุปสรรคศรัทธาเป็นแรงผลักดันให้เราไม่ยอมแพ้ต่อเคราะห์กรรมความเพียรคือเส้นทางสู่ความสำเร็จ การให้อภัยคือการตัดวงจรแห่งวิบากกรรม เมื่อเราปล่อยวางไม่ถือโทษ ไม่เก็บความโกรธ ในใจความสงบก็จะปรากฏ และเคราะห์กรรมจะค่อยๆคลี่คลายไปบทเรียนนี้สามารถนำไปใช้ได้จริง ในชีวิตประจำวันเพียงเราเริ่มต้นจากการสังเกตตนเอง และถามตัวเองอยู่เสมอว่าวันนี้เราได้ทำความดีแล้ว หรือยัง เราได้ยิ้มให้ใครแล้วหรือยัง เราได้ให้อภัยใครแล้วหรือยัง และเราหยุดสร้างกรรมใหม่แล้วหรือยัง ทุกวันคือโอกาสใหม่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากความทุกข์สู่ความสุข จากความมืดมนสู่ความสว่างแห่งธรรมะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปอย่างสูญเปล่า จงใช้ทุกลมหายใจเพื่อสร้างบุญ สร้างศรัทธา และก้าวเดินไปตามหนทางแห่งธรรม เพราะอนาคตที่ดีไม่ได้เกิดจากโชคชะตาแต่เกิดจากการกระทำของเราเองความเชื่อ และความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเจ้าของเนื้อหาที่นำสาระดีๆแบบนี้มามอบให้ผู้ฟังสำหรับวันนี้ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าเจ็บอย่าจนคุณพระคุณเจ้าและเทวดาทั้งหลายโปรดคุ้มครองสาธุ หากคุณเห็นว่าข้อความนี้มีคุณค่าอย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็นแบ่งปันและกดติดตามเพื่อร่วมเดินบนเส้นทางแห่งธรรม และการพัฒนาจิตใจไปด้วยกันสาธุ